นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเพื่อนร่วมงานมีความสามารถมากกว่าเราเยอะเลยแล้วเหมือนเราอิจฉาเขาจะแก้ยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าขอโทษนะคะเรามีเพื่อนคนหนึ่งเป็นทอมค่ะซึ่งตั้งแต่ปี 1 จนถึงปี 2 เราก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยแถมจะไม่ได้เห็นหน้ากันแล้วค่ะแต่อยู่ห้องเดียวกันนะคะพอขึ้นปี 2 เทอม 2 ได้บังเอิญมาฝึกงานที่เดียวกันแต่ตอนนั้นก็ยังไม่สนิทกันนะคะเหมือนเป็นเพื่อนใหม่ตามปกติทอมเขาก็ทำงานกับเราตั้งแต่ตอนนั้นมาทอมมันมีปัญหากับคนที่บ้านค่ะเราเลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเฉยๆก็พอสนิทบ้างแต่เราก็ไม่ได้อะไรนะคะทำไปได้สัก6เดือนก็มีโควิดค่ะเขาก็เลยหาที่ฝึกงานใหม่ทีนี้บังเอิญได้ฝึกงานที่เดียวกันอีกไอเราก็ไม่อยากฝึกที่เดียวกับทอมแล้วเพราะเราอิจฉาที่ทอมเคยทำงานมาก่อนอิจฉากลัวทอมจะเก่งกว่าแต่แล้วทอมก็เก่งกว่าจริงๆค่ะเก่งไปเสียหมดในขณะที่เราทำอะไรไม่เป็นเลยยอมรับนะคะว่าตอนนั้นไม่ชอบมากๆอยากออกมาฝึกงานคนเดียวแต่พอผ่านไปนานๆมันก็เริ่มสนิทกันเรื่อยๆเพราะที่นี่เขาให้เข้าออกงานพร้อมกันพอสนิทกันมากขึ้นเราก็ค่อยๆพูดถึงเรื่องอดีตกันแต่กลับกลายเป็นเราจำเรื่องที่มันพูดไม่ได้สักเรื่องถ้าเป็นแอดจะรู้สึกยังไงคะอันนี้อยากรู้ความรู้สึกของมันว่ามันจะเสียใจไหมแล้วคำพูดของมันตอนนี้ก็จะประมาณว่าทำหน้าไม่เชื่อใส่เราเวลาเรามีอะไรเราพูดความจริงก็ไม่เชื่อเราอยากสนิทด้วยเขาก็คิดอีกแบบทำยังไงดีคะตอนนี้เหลืออีก1เดือนก็จบแล้วอยากให้เขาเห็นความจริงใจของเราค่ะเราทำอะไรก็ดูขวางหูขวางตาไปหมดเลยอยากจะช่วยอะไรเขาก็ช่วยไม่ได้จริงๆเป็นภาระเขาเปล่าๆแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากปรับปรุงตัวเองค่ะอยากให้เขากลับมาไว้ใจเราเหมือนเดิมทำยังไงดีคะช่วยตอบหน่อยนะคะแอดผมคิดว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่ารักดีเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่เราทุกๆคนเป็นก็คือเราชอบแข่งกันเองไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนในครอบครัวเดียวกันบางคนก็ชอบแข่งกันบางคนก็ชอบแข่งกับเพื่อนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะแข่งได้ชัดเจนที่สุดหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะโดดเด่นกว่าเพื่อนและหลายครั้งอาจจะดูต่ำต้อยน้อยกว่าเพื่อนอันนั้นคือเราสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรารู้หรือเปล่าว่าความอิจฉาคืออะไรทำไมเราถึงอยากดีกว่าเขาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องสอบทานตัวเองให้มากหลายคนอิจฉากลายเป็นหมั่นไส้กลายเป็นใส่ร้ายป้ายสีกลายเป็นกดดันตัวเองว่าเอ้ยทำไมเราไม่เก่งขนาดนี้ทำไมเขาเก่งกว่าเราขนาดนั้นล่ะทำไมเขาสามารถทำในสิ่งที่เขาทำได้อย่างดีเยี่ยมล่ะสิ่งเหล่านี้เป็นคำถามที่บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้หาคำตอบที่มากเพียงพอมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอิจฉาเขาไปโดยปริยายแต่ในความเป็นจริงผมอยากจะแนะนำว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามทุกอย่างมีผลพวงมาเสมอถึงแม้คุณจะไม่อิจฉาและคุณอิจฉา สิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่อิจฉาหรือไม่อิจฉาแต่อยู่ที่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณกำลังอิจฉาเนี่ยมันช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองจริงๆหรือเปล่านั่นคือคำถามที่ดีที่สุดผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าหากว่าเพื่อนเราลืมเรื่องในอดีตที่ทำมาร่วมกันเราอาจจะรู้สึกว่าอะไรลืมแล้วเหรอลืมง่ายขนาดนั้นเลยแต่ก็คงไม่ได้โกรธว่าทำไมถึงลืมในเคสที่คุณอยากจะรู้ว่าความคิดของผมคืออะไรผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆผมอาจจะตกใจนั่นแหละว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะลืมแล้วเหรอแต่เราอาจพยายามเข้าใจเขามากกว่าว่าเขาคงมีสิ่งที่เขาต้องใส่ใจมากกว่านี้หรือเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องราวในอดีตสักเท่าไหร่บางคนขี้ลืมบางคนอยู่กับปัจจุบันหมายความว่าเขาไม่ค่อยจำในอดีตนั่นเองหลายครั้งที่เรากำลังเข้าใจผิดและเราก็กำลังตีความไปในทิศทางตัวเองว่าเขาต้องรู้สึกแย่กับเราแน่ๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีความน่าประทับใจกับเขาไปแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องคิดมากผมเชื่อว่าคนเรามีเหตุผลในการใช้ชีวิตอยู่ไม่เหมือนกันบางคนจำเรื่องราวมากมายแต่ก็ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าคุณจะจำหรือไม่จำผมคิดว่าคุณต้องเลือกจำมากกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพอดีตอนนั้นอาจจะคุยกันพอดีแล้วเพื่อนก็ถามมาเราก็เลยไม่รู้ว่าเราควรจะจำตรงจุดไหนยังไงอันนี้ก็ไม่เป็นอะไรเราไม่ได้มีเจตนาตั้งใจจะลืมเราลืมจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้จะทำงานร่วมกันกับเราอีกหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆพิจารณากันต่อไปการที่เราจะไปคิดมากว่าเพื่อนเก่งกว่าหรือเก่งน้อยกว่าสิ่งเหล่านี้คือการเปรียบเทียบเพื่อเกิดความอิจฉาให้ลองตั้งคำถามไปเลยว่าทำไมเขาถึงเก่งแบบนี้ล่ะอย่างที่ผมแนะนำเสมอว่าผมชอบตั้งคำถามเต็มไปหมดเลยอาจจะเป็นเทคนิคหรือว่าทริคให้ใครหลายๆคนทำตามได้แต่ผมก็เชื่อว่าคนแบบผมเนี่ยน้อยมากคือเหมือนประมาณว่า1ในล้านเลยก็ได้ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าผมเก่งหรือโดดเด่นผมคิดว่าผมอาจจะเข้าร่วมกับสังคมยากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราตั้งคำถามทุกๆคำถามไปหมดเลยอย่างเช่นทำไมเขาเก่งกว่าเราล่ะทำไมเขาดีกว่าเราทำไมเขามีเพื่อนเยอะกว่าเราทำไมเขาจีบใครทุกคนก็ชอบเขาไปหมดเลยผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคำถามที่ผมมักจะตั้งกับตัวเองเสมอว่าทำไมเพราะอะไรเพราะอย่างไรอะไรแบบนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมพยายามหาสาเหตุว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมมีความไม่เข้าใจผมพยายามจะเสาะแสวงหาไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผมลงทุนไปขาดทุนเพราะอะไรถึงขาดทุนแล้วควรจะออกจากตลาดตรงนี้ไหมหรือควรจะไปหาที่อื่นที่เราไปหารายได้จากตรงแหล่งอื่นดีกว่าสิ่งนี้เป็นคำถามที่ดีที่สุดคือเราต้องศึกษาให้ตกผลึกจนตกผลึกแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อทางนี้มันถูกแล้วนะเพียงแต่เราต้องใช้เวลาเท่านั้นเองในการบ่มเพาะตัวเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำและต้องพิจารณามันต่อไปเมื่อเราอยากจะขอแก้ตัวที่ในอดีตเราลืมไปหมดเลยให้ใช้หนึ่งเดือนสุดท้ายที่เราอยู่กับเพื่อนคนนี้และพยายามจดจำให้ได้มากที่สุดวันหนึ่งเราทั้งคู่อาจจะได้มานั่งคุยในวันที่เคยฝึกงานด้วยกันก็ได้นี่คือความเป็นไปได้เหมือนกันว่าขณะที่ฝึกงานยังเจออนาคตก็อาจจะเจอเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะต้องเจอเพื่อนคนนี้หรือเปล่าผมคิดว่าคุณควรจะเลือกจำดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้คุณดีขึ้นอะไรที่ทำให้คุณอิจฉา สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้คุณจำเหตุการณ์ได้มากกว่าแทนที่คุณจะไปนั่งจำเหตุการณ์ทั้งหมดหมายความว่าคุณใช้อารมณ์เป็นตัวจดจำเหตุการณ์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ชีวิตกันมามากมายผมเชื่อว่ามนุษย์เราไม่ได้จำเหตุการณ์หรอกเราจำอารมณ์ต่อเหตุการณ์นั้นมากกว่าให้คุณลองเลือกที่จะจำอารมณ์นี้ว่าทำไมเราอิจฉาเขาวะเราพูดความจริงไปเลยว่าเฮ้ยแกรู้เปล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยฉันอิจฉาแกมากเลยนะแกเป็นคนที่เก่งจริงๆเพื่อนอาจจะอึ้งไปเลยก็ได้ว่าเขาไม่เคยได้รับคำชมหรือว่าทอมคนนี้ก็อาจจะมีปัญหาครอบครัวไม่รู้ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรแต่ผมก็ยังเชื่ออยู่ลึกๆว่าทุกคนก็ต้องการได้รับคำชมไม่ว่าจะเป็นการชมเชยในรูปแบบใดเราต้องการการสรรเสริญแน่นอนมันเป็นเรื่องปกติสิ่งที่เราทำก็คือเราพูดเป็นเรื่องตลกในอดีตของเรามันก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วชีวิตก็ผ่านพ้นมาได้เหมือนกันเนอะเราก็ไม่ได้อะไรกันแล้วเราก็พยายามพัฒนาตัวเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต่อยอดเราเหมือนกันนะในการที่เราอิจฉาทอมเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมว่าความคิดที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วการจะคุยกันมันก็ไหลลื่นไปโดยปริยายความวิตกกังวลที่เกินพอดีไปมากแน่นอนจะทำให้เรารู้สึกว่าการก่นด่าตัวเองเป็นเรื่องปกติกระนั้นให้ใช้สติมารู้ให้จงได้การรู้ตัวในที่นี้หมายถึงการค่อยๆคิดว่าเราไม่เก่งเพราะอะไรกันแน่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆพิจารณามีสติใจเย็นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรากลัวเพื่อนเราไม่ชอบเราเราเคยอิจฉาเพื่อนเราจำเรื่องราวในอดีตของเพื่อนไม่ได้เลยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามักจะกังวลหรือว่าคิดมากเกินกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นไปซึ่งมันไม่ใช่เป็นการผิดปกติแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะเป็นแบบนี้กันเกือบหมดเลยในการที่เราแก้ไขเรื่องราวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องค่อยๆพิจารณากันต่อไปต้องค่อยๆสังเกตแล้วก็ดูว่าในแต่ละวันเนี่ยเรารู้สึกอะไรบ้างผมเชื่อว่าเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากเพียงพอบางทีเราก็ไปดูที่คนอื่นว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงเราก็ไปดูว่าเขาดีหรือแย่แค่ไหนจนเราลืมพิจารณาตัวเองผมคิดว่า keyword ก็คือการสังเกตตัวเองให้มากดูตัวเองให้ออกว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรถ้าเรารู้สึกแบบนี้เราควรจะแก้ไขปัญหายังไงพอเราแก้ไขปัญหาเก่งเราก็จะค่อยๆเยียวยาตัวเองได้อย่างดียิ่งขึ้นสุดท้ายนี้คนเราจะเก่งขึ้นมาได้ก็เพราะเราเรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นคงไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่ผ่านความล้มเหลวมาก่อนล้มให้มากจะได้ลุกให้บ่อยพอลุกบ่อยๆก็ทำให้ลุกเก่งขึ้นเองนี่ความเป็นจริงประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญผมเน้นย้ำเสมอว่าประสบการณ์จะได้จากการเจอเหตุการณ์บวกการขบคิดเท่ากับประสบการณ์เสมอนี่คือสมการที่คุณจะต้องนำไปใช้ทั้งหมดทั้งมวลของชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญคุณต้องนำเหตุการณ์และเหตุการณ์นำมาขบคิดให้ได้ว่ามันคืออะไร keyword ของการมีประสบการณ์คือเราจะต้องคิดเท่านั้นการคิดวิเคราะห์และแยกแยะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำได้แบบนี้ชีวิตคุณก็จะดียิ่งขึ้นชีวิตคุณจะดีได้จากการเข้าใจแล้วก็การพิจารณาเท่านั้นหากคุณขาดสิ่งเหล่านี้คุณจะไม่สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็มักจะโทษตัวเองแล้วก็มีความล้มเหลวมากกว่าคนอื่นเพราะความล้มเหลวที่แท้จริงยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าคุณจะยอมรับมันผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ